ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดขึ้นจาก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็น แผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากการไหลเวียนกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปตามแกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกายทุกท่อฐานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นทานศีลสมาธิ ที่เป็นการละชั่วทำดี ผ่องใสด้วยบารมี สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงความเป็นปกติของรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่สามารถพัฒนาปรับปรุงธรรมกิเลส เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำให้ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็น สภาวะปกติ ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประสบสุข สงบ ร่มเย็นเจริญรุ่งเรือง ดำรงอยู่ได้ด้วยตนเอง พึ่งพาอาศัยตนเองจากการ หล่อเลี้ยงรักษาของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ ความเป็นยังอยู่ ที่สามารถ หาประโยชน์จากธรรมทั้งหมด ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ พัฒนาปรับปรุง ความละเอียดของตนเอง ที่เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ค้นพบความละเอียดของธรรมทั้งหมดทุกธรรม นำมาพัฒนาปรับปรุงความละเอียดของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมี สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นโอกาส ของการ เกิดขึ้นของทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบใหม่ๆที่สมบูรณ์ เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นยังอยู่ ที่ถูกพัฒนาอยู่ตลอดด้วยตนเอง พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธบัชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่าน หาประโยชน์จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เกิดจากกิเลส ที่มีอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ให้เกิดการพัฒนาปรับปรุงชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ รวบรวมทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบใหม่ๆ เกิดขึ้นไม่ซ้ำ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในธรรมทั้งหมด เกิดการ ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาตัวเองซึ่งกันและกัน อย่างปลอดภัยไม่ประมาท มากยิ่งขึ้น ดำรงอยู่ ในสภาวะของการรุกเข้าหาธรรมกิเลส ได้ประโยชน์ เกิดกับธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ความเป็นยังอยู่ที่ เรียนรู้จากธรรมทั้งหมด โดยการรับรู้ณตำแหน่งหยุดเป็นตัวสำเร็จศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดการพัฒนาปรับปรุงตนเองอยู่ตลอด ที่เป็นการประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก ที่ครูบาอาจารย์ของเรา ได้นำให้เรารับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ถึงการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติตลอดเวลา ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้า